ถ่ายยังวะ
กดชัตเตอร์แต่ว่า
ฮะ กดไป อ่า เพลงดิเพลงดิเพลงดิ อ้วนเป้า ถ้าอ้วนก็บอกนะ เอาแนวตั้งเออจะได้เห็นแบบเอาไปตั้งทำอะไรหลายๆอย่าง ถ้าเรามันตัดไม่ได้ไง <laughs> ดีไหม
ไม่รู้
เอ้าเราเพิ่งถ่ายอะไรเฮียอะไรถ่ายเฮียอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อีเวน มันชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะแมนคาเฟ่ชื่ออะไรนะ
โอ้ยสะกดยากอะ Allotment
พูดมาก่อนพูดชื่อมาก่อนเผื่อไม่มีใครรู้จักหรอก
Allotment
เออ Allotment โอเค หรือเปล่า Allotment วะ กระเป๋าอ่ะ แล้วถ่ายให้รูปอ่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก
คิดว่า background ยิ่งสูงๆยิ่งดีปะ
ดี ไปให้ เนี่ยตรงกลางซอยก็ได้มึงแบบว่าตั้งโฟกัสให้มันเป็นแบบอันเนี้ย เนี่ยให้มันตัวยาวๆอ่ะ ไอ้ยัง เสียงอะไรอ่ะ ไอ้ยัง มึงก็กดให้มันค้างนิดนึงให้มันเขียวๆอ่ะ ให้ด่าให้ว่าตลอด
อุ้ยถ่ายหน้าตัดหูรู้สึกกระตุก
<laughs> แล้วถ่ายให้ อะไรกันเลยอ่ะ
เออ นี่มึงไปแผงนี้ดีกว่าปะ อืม
แผงอะไรมึงดูอ่ะ ดูรังผึ้งข้างบนอ่ะ
นี่
ข้างบนมีรังผึ้ง เขาเล่นต้นอะไรอะแมนต้นเนี้ย อะไรงาช้างสักอย่างหนึ่ง ฮะ งา แป๊บนึงนะ ข้างบนมีผึ้ง ไหนวะ มีผึ้งมันเริ่มเลย ไม่เสียงอะไรก็ไม่รู้ ต้นไม้เยอะ แล้วก็ร้อน
พี่หันไปถ่าย
ถ่ายนี่นะ โอ้ยนั่นถ่ายอะไรอ่ะ เอาเผลอๆนะ เผลอๆนะแมนโอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะโอ้ยต้นไม้ เฮ้ยต้นไม้ว่ะโอ้ยตัวแมลง อันนั้นนก อันนั้นอะไรนะ อ๋อ เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ ว่าอีกถ่ายไม่ได้สักใบ
ไม่เวลากดชัตเตอร์แสงก่อนถูกปะ
ไม่ต้อง แต่ว่า
ทำไมได้มืดทุกอันเลยอ่ะ
ไปเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูไปนั่งข้างในก่อนโทรศัพท์ออกมายัง เออ ไงเขาปลูกดอกไม้ใหม่แน่เลยอ่ะ นี่ไง The อา ต้องไปถามพนักงานเขาแล้วแหละ ว่าพี่ร้านพี่อ่ะชื่ออะไร ชื่ออะไรกันแน่ ไม่ค่อยเปิดน้ำพุ อุ้ย งง ตึงตึงตึง ร้อนแต่ว่าแดดแต่ก็เป็น ต้นไม้ใบหญ้า อ๋อเราเข้ามาตรงนี้แล้ว แต่เราก็เข้ามา ในส่วนของ มี ใบไม้สีแดง นี่เขามีต้นไม้ นี่ ร้านกาแฟ โอ้โหข้างในยังเย็น เย็นเลย